สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนลนะฮะ อยู่กับแอดมินไทเกอร์นะครับผมนะเดี๋ยวจะพาไปดูแล้วก็อัปเดตนะฮะความ ความคืบหน้านะครับหรือว่าการเปลี่ยนแปลงนะหรือการพัฒนานะ ที่รอบๆลานองค์ปู่นะฮะ ถ้าพูดกันง่ายๆสั้นๆก็ข่าวดีแล้วกันเนาะนะ นะมาอัปเดตนะว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงบ้างนะข่าวดีๆนะที่เราได้นะเห็นนะฮะแต่ละอย่างแต่ละวันนะ บอกได้เลยนะช่วงนี้ข่าวดีมีทุกวันครับผมนะ นะอย่างแรกเลยก็นี่นะฮะ นะแนวรั้วต้นโมกนะฮะเราก็จะทำการ นะวางระบบน้ำนะครับผมนะจากทีมจากสวนเนาะนะครับ ต้องขอขอบคุณนะพี่อิสระพลังมดนะฮะแล้วก็ นะคณะสายบุญนะครับที่ นะได้มีส่วนร่วมนะฮะหลายท่านก็ นะเห็นตามคอมเมนต์แล้วก็ปลื้มใจนะ นะน้องเสือพี่มีส่วนร่วมนะต้นไม้สามต้นนะนะครับ น้องเสือพี่มีส่วนร่วมในวางระบบน้ำนะโอ้โห อ่านแล้วก็ใจฟูนะฮะแล้วก็พอได้เห็นนะสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเราก็ นะยิ่งแต่อิ่มเอมนะมีความสุขนะครับคุณผู้ชมนะฮะ เมื่อเช้านี่นะฮะ ก็ได้ทดลองเปิดแล้วเนาะนะครับ ความชุ่มชื่นที่เกิดขึ้นนะโดยที่ไม่ต้อง ลากสายยางมารดน้ำให้เหนื่อยแล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น ยูทูบเบอร์ที่นะอยู่ดูแลพื้นที่นะฮะแล้วก็ นะทุกชีวิตนะฮะนะน้องต้นไม้นะฮะเขาก็จะเติบโตแข็งแรงสวยงามนะฮะ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ โดยเฉพาะช่วงนี้อากาศร้อนระอุด้วยเนาะนะฮะ การที่มีระบบน้ำแบบนี้เนี่ยก็จะนะ พลิกฟื้นคืนชีพให้กับนะรั้วต้นโมกได้เร็วขึ้นนะฮะ อากาศร้อนจริงๆนะฮะแอดมินไทเกอร์ก็กลัวดำนะครับผม <laughs> นะฮะนอกจากนี้นะครับหลายท่านคงจะทราบแล้วนะว่าเราจะไม่ได้วางแค่บริเวณที่ปลูกรั้วต้นโมกใหม่นะนะครับเราจะทำแบบนี้นะฮะรอบลานองค์ปู่เลยนะครับผมนะ จุดที่มีการปลูกเดิมนะฝั่งทิศใต้นะนะก็นะวางนะระบบน้ำแบบนี้เหมือนกันนะครับผมโอ้โห นะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับคนที่ดีใจเป็นพิเศษนะฮะ <laughs> ใครเนาะดีใจกว่าเพื่อนเลยเนาะนะครับ นี่นะฮะคนที่แอดมินไทเกอร์บอกว่าเขาดีใจเป็นพิเศษนะฮะ ดาด้านั่นเอง
ดีใจมากเลยค่ะ
เนาะ
เพราะว่าเห็นไหมยืนแต่ละทีน่ะแม่ดาออกมารดน้ำตั้งแต่หกนะประนี่ก็เจ็ดแปดเก้าแล้วนะ
อืม สามชั่วโมงแล้ว
ยังไม่เสร็จนะ
ยังไม่แล้วเสร็จ
ค่ะนี่ดูดอกไม้สิ
นะโดยเฉพาะ ช่วงนี้อากาศร้อนด้วยเนาะนะต้องให้ความคือแบบเราจะรดเหมือนหน้าฝนเหมือนหน้าหนาวไม่ได้นะฮะต้องเติมไปอีกสองเท่าสามเท่าเนาะ
อากาศร้อนค่ะ ค่ะเพราะว่าเห็นไหม
แล้ว ไอตอนรดก็ว่าเหนื่อยแล้วไอตอนลากสายยางนี่แหละ
ถ้าเรารดแบบ แป๊บเดียวมันก็ มันก็แห้งอะนะแดดแรงลมแรง
อืม ครับดูดูนะฮะดูนะ
ทำให้น้ำดินมันแห้งไว
เห็นไหมฮะ
เราต้องยืนแช
เหี่ยวไวมาก่เลย
นานๆนะนะ
ครับ
เนี่ย ทั้งๆที่ดอกไม้
เอาให้ชุ่มไปเลยเนาะ
มันกำลังจะโตกำลังจะออกดอกกำลังจะสวยงามเนี่ย
อืม
ดูใบเหี่ยวดอกก็เหี่ยวดูจากมันแทนที่มันจะตั้งขึ้นนั่นมันมันโน้มลงมา
อืม ครับ นี่นะฮะเดี๋ยวอีกสักหน่อยต่อไปก็จะนะฮะมีเวลาอยู่กับ เอฟ ซี มากขึ้นใช่ไหม
ใช่เวลาทำ
ตอนที่เราเปิดก๊อกให้น้ำมันรดต้นไม้เองเนาะ
ค่ะเราก็จะได้นี่ พัฒนาหญ้าตรงไหนที่มัน
ไปดูแลส่วนอื่น
ค่ะส่วนอื่นแล้วก็ได้มีเวลาคุยกับ เอฟ ซี
ครับ
ก็ได้เอาหญ้าที่มัน เรียกว่าส่วนเกิน
ส่วนเกิน <laughs> หญ้าส่วนเกินที่เราไม่ได้ปลูกออกไปด้วย
ส่วนเกิน หรือว่าแปลกปลอมมาเราก็จะต้องกำจัดออก
ครับ ครับ
แล้วก็ขยะอะไรอะไรเนี่ยใบไม้ใบหญ้าเราแห้งเราก็จะได้เก็บออก เราก็ได้ทำสวนด้วย
ครับผม ครับผม โอ้โหแดดแบบนี้นะองค์ปู่จะงดงามเป็นพิเศษนะคุณผู้ชม นะ แสงแดดเนี่ยส่องมาแล้วก็ระยิบระยับนะฮะ สีทองยิ่งทำให้แต่เกิดความโดดเด่นนะครับผมไปดูข่าวดีอย่างที่สองครับคุณผู้ชมนะฮะอยู่ที่โดมแล้วนะครับผม ข่าวดีอย่างที่สองนี่นะฮะลำโพงนะคุณผู้ชมนะ มาจากทีมอิสระแล้วก็สายบุญสายอิสระอีกแล้วนะครับ แปดชุดนะฮะมอบให้ลานองค์ปู่นะคุณผู้ชมโอ้โหรับรองเลยว่านะงานบวงสรวงปีนี้นั้นเสียงกระหึ่มแบบ แปดทิศทางเลยนะครับเพราะมีทั้งหมดแปดชุดนะคุณผู้ชมเนาะนะครับ โอ้นะข้อดีของลำโพงแบบนี้คือนะจะไม่บังนะคือถ้าเป็นลำโพงชุดใหญ่แบบนี้นะเวลาเราตั้งนี่เนาะนะจะบังลานองค์ปู่นะจะมองเห็นองค์ปู่ไม่รอบทิศนะ นี่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกข่าวดีนะฮะ อ้าวนี่เรามาเจอข่าวดีข่าวที่สามเลยนะ น้องหมิวน้องหมิว นี่นะฮะเมื่อคืนนี้นะฮะได้เห็นกันแล้วนะฮะมีผู้ใหญ่ใจดีจำชื่อได้ไหมคุณแม่ชื่ออะไร อัม
พร
อัมภัยอ่าคุณแม่อัมภัยจากประเทศ เยอเยอรมนีนะฮะจากประเทศเยอรมันฮะมอบนะเรียกว่าปัจจัยนะในการดำรงชีพนะให้กับคุณแม่
เยอรมัน
แม่ปุ๊นะฮะแล้วก็น้องหมิวนะกี่บาทนะ
สามพัน
รมีองค์ปู่น
ห้าร้อย
เออ สามพันห้าร้อย บาทนะฮะ ก็ดีใจด้วยเนาะนะ อ่ะนะฮะ รู้สึกยังไงบ้าง
สการเรนะ
รู้สึกแบบ
ชัยยะชัยยะ
ดีใจมากเลยค่ะไม่คิดว่าจะ
ปาริจิตนาคราช
เกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้น
มหาลาภังประสิทธิ
ครับ
ก็
เม
ก็ขอขอบคุณคุณแม่อำอำไพด้วย
นะมะนาโค อิริยะเมตไตรโยโ
ด้วยด้วย
ครับ
พธิ
นะคะ
ครับ
สัตโตนะโมพุทธายะ
รู้สึกดีใจมาก
อืม นะฮะ มีอะไรจะกล่าวถึงคุณแม่สักนิดนึง
ก็ขอบคุณแม่อำไพด้วยนะคะที่ให้เป็นทุนค่าการศึกษาน้องหมิวด้วยค่ะ
ครับ
ก็ขอให้คุณแม่มีความสุขนะคะ
นี่นะฮะ ความรู้สึกจากเด็กหญิงคนหนึ่งนะฮะที่ได้รับสิ่งดีๆจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม โอ้โห นะฮะ ฟังแล้วก็ชื่นใจนะฮะ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นที่วังปู่ในแต่ละอย่างนี่นะครับ บางครั้งมันอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะ บางครั้งก็เป็นเรื่องที่ให้เราลุ้นให้เราตื่นเต้นเนาะนะครับ นะแต่ไม่ว่าจะเล็กจะน้อยจะใหญ่จะโตอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ทุกอย่างเนี่ยพี่เสือเชื่อว่าเป็นบุญสัมพันธ์นะฮะที่ ทั้งนะ เอฟ ซี นะครับ แล้วก็นะคุณผู้ชมนะได้มีส่วนนะส่วนร่วมอย่างมากๆเนาะนะทำให้เกิดความ นะเปลี่ยนแปลงนะเกิดความเจริญนะเกิดการพัฒนานะครับในบริเวณวังปู่ปาริจิตนาคราชเนาะนะครับผม โอ้โหดอกเฟื่องฟ้านะฮะงดงามมากเลยนะคุณผู้ชมเนาะนะเห็นบอกว่าเขาจะไม่ค่อยชอบน้ำใช่ไหมฮะ นะเขาบอกว่าเฟื่องฟ้าเนี่ยชอบอากาศแรงนะชอบแบบ ทนแดดเนาะนะจะเห็นโอ้ดอกนี่นะงดงามจริงๆนะในขณะที่ดอกอื่นๆนอกนะฮะแต่เฟื่องฟ้าเนี่ยนะยืนหยัดสู้นะครับ โอ้กล้วยไม้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะ นะข่าวดีข่าวที่สี่นะคุณผู้ชมก็ ถนนนะฮะแล้วก็การถมที่ที่ บริเวณสระนะฮะดำเนินการตอนนี้ก็ถือว่านะค่อนข้างจะเกือบเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ นี่นะฮะ นี่คือบริเวณที่เป็นสระนะ ถ้าสังเกตได้ดีก็มองไปก็จะเห็นร้านเตี๋ยวโน่นนะฮะร้านเตี๋ยวสมพรปากเนาะนะครับ นะสระนะฮะถูกถมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมรวมถึงถนนด้วยนะฮะเห็นไหมฮะ ถนนที่เป็นถนนสัญจรของโครงการนะครับผมที่มีการจัดสรรที่ดินสิบแปลงนะครับ ฝั่งขวามือคือฝั่งจัดสรรนะฮะ จนถึงแปลงหมายเลขสิบของคุณยูโรนู่นนะข้างในนู่นนะฮะที่มองเห็นต้นไม้เนาะนะครับ ทุกอย่างนั้นนะฮะบ่งบอกถึง ความเจริญที่เกิดขึ้นณแผ่นดินวังปู่ปาริจิตนาคราชเนาะนะครับ อ่ะนะอัปเดตให้ทราบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม นะมนต์โอม ชาแนลนะครับสวัสดีครับ